นับถอยหลังซีซั่นหน้าซูเปอร์คอมทำนายอันดับแมนยูอย่างโหด เบตวิกเตอร์ บริษัทรับพนันยักษ์ใหญ่นำซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาคำนวณอันดับตารางพรีเมียร์ลีกก่อนที่ซีซั่นหน้า 2023-2024 จะเริ่มขึ้นในวันศุกร์นี้ โดยผลการทำนายเป็นไปอย่างน่าช็อกสำหรับแมนยูไนเต็ด ซีซั่นก่อนแมนยูไนเต็ดประสบความสำเร็จพอตัวในการย้ายมาคุมทีม ปีแรกของเอริกเทนฮากโดยกุนซือดัตช์พาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้ทันที และช่วยให้ผีแดงได้เข้าชิงชนะเลิศถ้วย FA คัพด้วย พร้อมทั้งคว้าอันดับท็อปโฟร์ลงเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ จากผลงานดังกล่าว เทนฮากมุ่งมั่นที่จะพาแมนยูไนเต็ดประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นในซีซั่นหน้า โดยในการจ่ายตลาดซัมเมอร์นี้ เขาใช้เงินเสริมทัพไปมากพอสมควร กับเมสันเมาท์ อองเดโอนานา และลาสมุทฮอยลุน แถมเชื่อว่าทีมจากโอลด์แทรฟฟอร์ดยังต้องการดึงนักเตะใหม่ มารวมทีมเพิ่มอีกก่อนปิดตลาด โดยเฉพาะโซฟิยานอัมราบัตอย่างไรก็ตาม จากการคำนวณอันดับตารางของศึกพรีเมียร์ลีกหลังจบซีซั่นหน้าของเบตวิกเตอร์ ปรากฏว่าผีแดงประสบความล้มเหลวอย่างเหลือเชื่อ โดยการคว้าอันดับ 6 จากการเก็บได้ 64 แต้ม สำหรับทีมแชมป์ยังเป็นเจ้าของเดิม คือแมนซิตี้ ซึ่งจะเข้าวินเป็นปีที่ 4 ติดต่อกันกับการเก็บได้ 85 แต้ม ตามด้วยอาร์เซนอล 76 แต้ม นิวคาสเซิล 75 แต้ม และลิเวอร์พูล 69 แต้ม แมนยูปัดขายทีเด็ดเทนฮากให้ทีมร่วมลีก หลังยื่นรอบแรกต่ำไป แถมมีทีมนอกอังกฤษรอสอยอยู่ ถ้าไม่ได้ราคานี้ก็ไม่ขาย และแน่นอน นอกลีกรอพร้อมอยู่แล้ว ยูไนเต็ดปักสื่อท้องถิ่นใกล้ชิดของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายงานว่าบอร์ดบริหารของทีม ปฏิเสธข้อเสนอในการคว้าตัวสกอตต์แม็กโทมินีของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครั้งแรกไปแล้ว มีรายงานว่าสโมสรต้องการเงินสูงถึง 40 ล้านปอนด์ประมาณ 1.7 พันล้านบาทในการปิดดีลครั้งนี้ ซึ่งดีลแรกของทัพขุนค้อนในการยื่นซื้อยังไม่ถึงเป้าที่ปีศาจแดงต้องการ และได้ตอบปฏิเสธไปแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น มีข้อมูลเผยว่าโรมาทีมที่มีโชเซ่มูรินโญ่เป็นกุนซือเองก็พร้อมที่จะรอสอยแข้งที่เขาเป็นคนปั้นสมัยคุมแมนยูไปร่วมทีมอีกด้วยเช่นกันสำหรับผลงานของสกอตต์แม็กโทมินีในปีที่ผ่านมาทำไป 3 ประตู 1 แอสซิสต์จากการลงเล่น 39 เกมในทุกรายการให้กับปีศาจแดงในซีซั่น 2022-2023 ที่ผ่านมา